ตักใต้ค่ะทุกคน โอ้ยวันนี้นะคะครูยะมาเดินออกกำลังกาย พบเห็ดค่ะทุกคน นี่มันไม่มี แฟลตนี่ พบเห็ดค่ะทุกคนไม่รู้เห็ดอะไรนะคะ
ถูกไหมเลย
ดูข้างบนเต็มหมด เป็นแถวเลย เห็นไหมคะทุกคน โอ้ นูกองนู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 เลยนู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 
นี่
ไม่รู้เห็ดอะไรค่ะทุกคน มันอยู่บนเนินนะ ขึ้นไปไม่ได้มันชัน มันชัน โอ้หมากนั้น แต่น่าจะเป็นเห็ดกินไม่ได้ค่ะ อืม นี่ลักษณะดอกนะคะทุกคน โอ้ยไม่อันตรง นี่เหลวว่าเหลวว่า โอ้ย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 
ไม่อร่อยไม่รู้ไก่ต้นขึ้นมาแล้ว
อืม ค่ะ โอ้ยเยอะแยะเลยข้างบนนู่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 น นู่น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  นู่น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  เออไม่รู้เฮ็ดไรค่ะ